แล้วก็มาได้เลย มาเร็ว โอ้โหอันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ขึ้นเครื่องบินอย่างนี้ค่ะ
ดูดิ
เครื่องบินข้างนอก
เอาขึ้นนะ มาพี่มาพี่ แล้วเครื่องบินลำนี้นะครับสามารถขึ้นได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพาน้องเบลล่าไปแล้ว ครับบาร์บี้ขึ้นเครื่องบินกันไปเร็วอะไรคะ เครื่องบินนี้ขึ้นได้นะ บาร์บี้ เร็ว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  ขึ้นตรงไหนขึ้นเครื่องบินตรงไหนชี้ชี้ขึ้นตรงไหน อันนี้เหรออ่ะขึ้นนี้ขึ้นนี้ ฮะ ที่ไหนนะคะที่อยู่ข้างล่างเลยทุกคน เราปีนขึ้นแบบนี้เห็นไหมทางข้างทางนี้ ไม่อยู่หรอ
แคบจังเลย
ที่นั่งของ อันนี้ที่นั่งของนักบินนะเห็นไหมที่นั่งนักบินอยู่ข้างในอันนี้ อันนี้ของพลทหารเห็นไหม ตอนนี้นะครับผมอยู่บนเครื่องบินนะครับผมที่เราจะบินรบนะฮะผมอยู่กับนักบินสองคนนะฮะเขาเป็นคนที่เก่งมากเลย ลิง นี
นี่วันนี้ที่มาเป็นไห่นกันนะ
นักบินคนนี้ชื่อว่าอะไรคะ
เก็บยาก
นักบินเบลล่ากับนักบิน
บาร์บี้
อ่าวันนี้เราไปไหนกันคะเนี่ย
เอพี
อ๋อโหตอนนี้เครื่องบินบินเร็วมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ บินไม่มีใครจับเครื่องบินเลยเหรอเอาไปแล้วอ๋อใช่ใช่ใช่อ่า ตอนนี้เครื่องบินกำลังบินขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยนักบินของชื่อว่าเวล่าครับ
เก็บยาก บาร์บี้
ไปเลย
มันลง
ไปเลย โอ้ ไปลงกันดีกว่าทุกคน ไหนลงสิลงสิลงสิ ลงสิลงสิลงไปสิ มาเร็ว มาเร็ว มาค่ะมาค่ะเร็วมาค่ะ ขึ้นลำไหนขึ้นลำไหน เร็วเร็วมาเร็วบาร์บี้เร็วจับมือหน่อย จับมือหน่อย หนูก็จับมือหน่อย มา ขึ้นลำไหนได้อีกอ่ะ
อันนี้เปล่า
อันนี้ขึ้นได้เหรอเขามีเชือกกั้นแสดงว่าห้ามเข้าไปเห็นไหม แต่แต่ขึ้นไม่ได้ปะนี่นี่นี่ เขาห้ามขึ้นปะห้ามขึ้นแม้เขาห้ามปีนเลยเห็นไหมดูป้ายดูป้ายเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าห้ามปีนเห็นไหมเห็นไหมเขาห้ามปีนขึ้นไป นี่
บอกว่าอะไร
เขาบอกว่าห้าปีขึ้นไป
ทำอะไร
เอาไว้ถ่ายรูปเฉยๆเลยครับ เดี๋ยวล่ามา มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่ เข้าได้
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เปล่า
โดด
ฮะ
เข้าตรง
มันเข้าไม่ได้ไงประตูไม่มีเครื่องบินลำนี้ ข้างในไหมข้างในไหมใหญ่นู่นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถึงไหมถึงไหม มาพี่แบบนี้เร็วมานี่มาเร็ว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  มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาฝั่งนี้ได้
เร็วมาเร็วมามามา ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว น้องครับถ้าเกิดที่ไหนเขามีโอ้ย ถ้าเกิดที่ไหนเขามีเชือกกั้นเนี้ยแสดงว่าห้ามเข้าไปทุกคนฮะ นี่ อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะโบล่าพี่เร็ว
อยาก
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ใส่ใส่หมวก
ขึ้นไหมขึ้นไหมนี่เดี๋ยวขึ้นนี้ดีกว่ามา
ใส่หมวก
แต่หมดเลยเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินแล้วนี่ไง มาเร็วเครื่องบินเร็วมา ขึ้นไป ขึ้นไปเลย
แต่ไม่ทำได้
อืม
ถูกกัน
ขึ้นไป ไปทหาร ฮะ นั่งได้ครับนั่งตรงนี้เลย
เฮ้ย
ลงมา นี่ครับอันนี้คือภายในเครื่องบินนะครับผม
ขอลงแล้ว
ตรงนี้จะเป็นที่นั่งของทหารนะฮะ
ขอลง ไม่อยากขึ้นเครื่องบิน
อ่าลง
ลงแบบไหนอ่ะ
ก้าวลงไปเลย
กลัว
ขึ้นลำไหนอีกคะ อันนี้มันไม่มีเครื่องบินอ่ะมันมีมันมีแต่หางมันอ่ะ
พี่มารีอันนี้มันบินได้ไหม
อันนี้ไม่ได้อันนี้มีแต่หางเห็นไหมมันไม่มีตัวเครื่องบินเห็นไหม มันมีแต่หางเครื่องบินเห็นไหมคะ เนี่ย บินไม่ได้ มีแต่หางเครื่องบิน นี่แล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรนี่นี่คืออะไร นี่คือจานดาวเทียมเห็นไหม นี่เห็นไหม คือดาวเทียมเห็นไหม เครื่องบินนี้เมื่อกี้หนูก็ขึ้นไปมาไง เมื่อกี้ขึ้นไปมาไง เดี๋ยวล่ากไปก่อน ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ไม่มีทีวีไม่มีทีวีครับเครื่องบินอันนี้เอาไว้เครื่องบินออกรบได้มีทีวี ถ้าเกิดดูทีวีต้องที่บ้านใช่ไหม วันนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยเลยสำหรับชุดที่สวยนะครับที่น้องบาร์บี้กับเบลล่าใส่อยู่นี่เป็นไงเท่ไหมอ่านะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อที่เพจชุดนักบินเด็กนะครับผม Ready for take off kid นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเพจข้างล่างไว้ให้นะครับตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาน้องบาร์บี้กับเบลล่าขึ้นบินก่อนโอเคไหม ไปยัง อ้าวเหงื่อแตกดูพี่เต็มหน้าเห็นไหมไปบินกันดีกว่า นี่คือนี่เดี๋ยวนี่ดีกว่าไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
ไปยัง